อืม โอ้โห โอ้โหนี่มึงอัดเพลงไปเลยบอก สบายดีเนาะมือนี่มาพบกับ ช่องมโน อี พี ที่สิบ หกตบมือ ห่างหายไปที่มือ <laughs> ที่มือเต็มเต็มค่อยหายไปนั่นแหละบ่ฮู้เฮ็ดหยังแต่ละมื้อแต่ละวันนั่นแหละ เบิ่งข่าวลายอืม คดี ตลาแหละคดี ยัง ไม่ว่าถึงคดีนั่นแหละเออ ยังบ่พอได้ พอรุมทรงพิชาเจธานาดีชาบแช่งให้ตกนรกอเวจีโอ้ โอ้ย บ่ต้องออกนอกประเด็นไป อืม โอ้โห โอ้โหนี่มึงอัดเพลงไปเลยบอก อันนี้ มึงอัดเพลงไปเลย โอ้โหมึงไม่เพลงเลย อ่ะ ข้างหน้าก็น่าจะประมาณนี้แหละอืมอนาคตข้างหน้าอืม ยอมใจชุมเจ้าเออ
น้องมันคนพอกันเทินกะโลกกะลาบ่สมเจ้า สิให้น้องเอาอีหยังไปสู้กับเขา น้องมันกระจอกเกิน
<laughs> ยอมใจชุมเจ้าเออ ไอเวนเอ้ย เมื่อกี้นี้มันแมนพานะมันแมนเนนนะอืมเมื่อกี้ดีเด้อ คิดว่าค่อยด่าเนนโมแมนนะ นี่นี่พาเด้อพาเนน นี่ยัง เฮ้ย อย่าหัวเราะนะ บาปนะ เออ โอ้ยโอ้ยบ่ได้ดอกแบบนี้ <laughs> เออ ยอมใจชุม เจ้าเออ โอ้โห ตั้งหน้าตั้งตามึงเอ้ย โอ้ คอเบิง ว้า ผิดหวังยังไงเลย โอ้ ยอม ใจ ชุม เจ้าเออ โอ้โหแอลแอล What? ผู้ชายน้องเอลดี เออโอ้ ยังวะ ดีนะคอบ่ฮักถ้าบ่ฮักอะโหย ไม่ได้คิดสภาพ ยอม ใจชุมเจ้าเออเอา โอ้สักหลาดมึงเอ๊ะ โอ้ โอ้โหทำจะมาครับนี่มึงก็ต้องมาซอยแล้ว เออ ขันหน้ามาชน เออ ยอม ใจ ชุม เจ้าต่อ
สวัสดีองค์ประชุมทุกท่านนะครับกระผม
โคตรเมิน โอ้โห โคตรเมินเลยโอ้โห
พิชามนะครับ อยากจะขอกราบเรียนท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติทุกท่าน ก็ถึงวาระที่เราจะต้องมารวมกันหาทางออกเรื่องนี้ให้หมดจด
ค้ำตายเลย
ในวาระนี้กันสักที
เออ
นะครับ
ท่านครับ ผมอยากถามท่านว่าทำไมเราต้องมาหารือที่นี่ครับท่าน
ถ้าเราประชุมพูดคุยกันในวันนี้ เราไปใช้สถานที่อื่นคำประชุมของเราคำพูดทุกคำอาจจะรั่วไหลได้
ผม
รู้สึกเชิญครับ
เฮ้ยถามหน่อยน้องดูดมา เฮ้ยน้องอย่าผิดกฎหมายนะพี่จับหมดนะพี่บอก
อันนี้อ้อนกระเกลงซะแล้ว
พี่ไม่ไว้หน้าใครทั้งนั้นน่ะถ้าใครทำผิดแต่ผมจับหมดอ่ะ นะ
เออท่าน
นะ
เอ่อผู้พิการบอกไปให้เพลาๆหน่อย
ขอขออนุญาต ท่านสำลีครับขออนุญาตท่านนิดนึงนะฮะ เอ่อคุณสลันดูว่าเพื่อนสมาชิก ชอบก็อย่าอย่าหันไปทางนั้นเยอะ เพราะนั้นเขาเขาเป็นคนเส้นตื้น นะฮะคุณหันไปเขาก็ขำตายเลยอย่างเงี้ยการประชุมของเราก็ไม่ดำเนินไปไหน
เชิญครับท่าน
โอ้ ยอม ใจจุ่มเจ้าเออโอ้ย โคตรเมื่อเลย แล้วก็เช็คคุกเช็คตารางลินแบบนี้ เป็นไพ่กระเมินคนนี้อ่ะกูย ยกเว้นตัวเองอืม เหมือนทุกอย่างยกเว้นตัวเอง คุยภาษากาย เอาละอืม นักเข้านักเข้าเลยอืมเริ่มแล้ว อีกสิบห้าปีข้างหน้าค่อยว่าน่าจะมีเมียเป็นไก่ คุยภาษากายหูเรื่องเออน่าจะมีเมียเป็นไก่อืม ยอม ใจจุ่มเจ้าเออ โอ้สวย จักมันกี่คืน จักกี่คืนเนี่ยกันนานๆเออโอ้โห เต็มเลย เชยชมประจักษ์ ยอมใจชุมเจ้าเออ มาอีกแล้ว เจอกันหนัง โอ้โหมือกีตาร์ โอ้ โอ้วาง
เอ่อใครก็ได้ไปตามเจ้าของลิงไหม
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
โอ้ เออ มันเกินไป โอ้ย ยอม ใจ ชุม เจ้าเอออ๋อ โอ้โห มึงสิซักสะโคบยังแหงปานนั้นบ่ฮึเออโอ้ขันโตเด้อ ยอมใจชุมเจ้าเออนั่นแหละ เออต่อ
เขาเรากราบเราให้พิซซ่าเราฟรี
สาปแช่งให้ตกนรก อเวจี นี่แหละ คอยเบิ่งนะข้าวนี่แหละครับแต่นี่ ลิปซิงใช้แผ่นจริงอันนี้
เดี๋ยวนี้
ไม่ไม่ได้ครับพี่ผม
ไม่ได้เลยคะ
ผมเสียตังค์จ่ายมาครับ
ตกอเวจีปอยเปตแสนล้านภพแสนล้านชาติชั่วนิจนิรันดร์เดี๋ยวนี้ค่ะห้ามแตะตัวพระผู้เป็นเจ้านะคะ
ผมผมเสียเงินมาพี่
สองแสนล้านภพสองแสนล้านชาติเดี๋ยวนี้ยืนนิ่งๆสี่แสนล้านภพสี่แสนล้านชาติในอเวจี
อืม จุเจ้าบูวิ ว่าแผ่นเสียงนี่มันมันมันคือยังเออก็ที่เรา ที่มาของแผ่นเสียงนี่ ก็คือ มี ไรเดอร์ผู้หนึ่งเนาะอืมเป็นผู้ชาย อะไร ไรเดอร์ผู้หนึ่งเป็นผู้ชาย และ ลูกค้าผู้หญิงคนหนึ่ง แต่งตัวดีดอกอืมผู้หญิงคนหนึ่ง สั่งพิซซ่า ราคาเจ็ดร้อยกว่าบาทนั่นแหละเออ แล้วก็ มันออเดอร์ขึ้นนำไรเดอร์ผู้ชายคนนี้จะกด ผู้ชายคนนี้จ่ายเงินปุ๊บไปส่งให้ลูกค้า ทำท่าทีสแกนจ่ายเงิน แต่ เงินบ่เข้า ไรเดอร์ฮูผู้โตทันเลยงานมาข้ามประตูไว้ ก็เลยมันเป็นเรื่องแบบนี้แหละสาปแช่งให้ตกนรกเอาเวจี แต่งตัวก็ดี ขอพิชากินฟรี เจ็ดร้อย ขอกินฟรีเขาเฮ็ดงานมื้อหนึ่ง ค่าแรงมื้อหนึ่งพู้น โอ้ คิดได้จั่งใด
ปอยเปตเดี๋ยวนี้ค่ะ ช่วยตัวเองหน่อยสิคะเดินออกประตูไปค่ะเจ็ดร้อยหกสิบบาทเสียไม่ได้หรือคะหรือคะหรือคะหรือ
อืม เบิ่งเว้า
ไม่ได้
คะหรือคะ
พูน
ครับพี่ผมก็จ่าย
ห้าแสนล้านภพห้าแสนล้านชาติในอเวจีปอยเปตเดี๋ยวนี้ค่ะเดี๋ยวนี้ค่ะ
คนลิปซิงนี่โคตรตลกเลย ปอปอนตูใกล้บ่
Oh, ada telurnya.
มันเป่าเนี่ย มันก็อยู่ดีๆของมัน จะเป่าเพื่อยัง <laughs> เนี่ย เป็นเรื่องต่อมาหนึ่ง ยอมใจชุมเจ้าเออ
สัตว์
โอ้โห
ของจริง
ของจริงเลยนี่
นี่ คนที่สอง ไอ้เหี้ย
เฮ็ดได้ยังไงวะ
ยอมใจ
โอ้โห แกตู้เย็นได้เลยโอ้โห ยอมใจจุ่มเจ้าเออ อะไรแล้วสำหรับ อี พี นี่ เฮากะ ขอจบ อี พี ไว้เพลงซ้ำนี่ไป